วันนี้เราขอเสนอเมนูโดนัท วิธีทำ เทแป้งสำเร็จรูปสำหรับทำขนมโดนัทราโกกิ ตามด้วยน้ำมันพืช ยีสต์แห้ง นมสด และไข่ไก่ลงในอ่างผสม ตีส่วนผสมด้วยความเร็วปานกลาง สิบ นาที จนส่วนผสมเนียนเข้ากันดี พักโดทิ้งไว้ หนึ่ง ชั่วโมง นำโดที่หมักไว้มารีดด้วยไม้คลึงให้มีความหนาครึ่งนิ้ว ตัดโดด้วยพิมพ์โดนัทแล้วพักไว้อีก สอง ชั่วโมง ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปใช้ไฟปานกลาง นำโดลงไปทอดจนมีสีเหลืองสวยทั้งชิ้น ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน นำไปคลุกน้ำตาลทรายขณะยังอุ่น จัดใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูโดนัท